บทที่12ถึงบทที่14บทที่12อิยาปริยายสุเอวเนสุตังเอกังสมิยังพว่ากัยญางวิหารติีเจาจติุสหัสเตตะโภว่าที่โผมนจิกที่โวยทีตังกินจาริโวยสัพังที่ตังจากเวทีตังรูปาริตทย์จากภูิญาณังที่ตังจากภสัมพัสสวัติโยัาปีทางจากูสัมัสสปิยาิติเวทีตังสุขังว่าังว่าอะตุุสังว่ากัปิตัง ເທນາອະທິຕັງອະທິຕັງລາຄະສິນາໂຕສິນາໂມຫະພິນາອະຕັນຊາຕິຍາສະລາມນຍະນາສໍພິຫິບິເຫໄວຫິໂຕເຫຫິໂພມະນຸສເຫຫິຍາເສຫິອະທິຕັງຕິວະທານິໂສຕັງອະທິຕັງສັດທາຕິຕາໂສສໍວິຍານະນາອະທິຕັງສໍໂຕສະມະໂສຕິໂຍວິທັງໂຕຣະຄັມະຊາປັດຍາວິສຸຕິເວທິນິຕັງສະບົງວາສະບົງວາອະໂຕນຸສັງວາຕັງຕິອະທິຕັງເນນາອັດຈາອະທິຕັງລາຄະສິນາໂສສຸພິນາໂມຫະພິນາ นะงอติตงคันพาอทิตาคานาพิญานางอทิตาคานาสมัสโซติตโตยัมปิทางคานาสันาซะปัจเจาปัจติเวทีตังสมว่าุงมวะมัสงว่าตัมเปสีต่งเจนาอาิตาอาทิตาคาคินาโทสักินาโมห์ินาอิตสัจาะมัญญาสเยหิุเทวิหิุเคหิคมนาเสหิยาเสหิตรันติวะธามิ คหาทิตาราสาทิตาช่อามวิญญาณงทีตงอสัมปโที่ตัวยปิทางาสัมภสสะปิยาปิสติเวททีตางสุังวะต่งวะอามุสงวะตัมีเอต่งเยนาทีตังอัทีงินาโทสกินาโมหกินาทีตังชาตยาคารามัเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโมินาเซหิบิยาเซหิทิตันติวะตามิรายโอที่ตโองขอาพาทิตากายะวิญญาณงนที่ตังกายะสัมปชโที่ตัวปิทัง Tanya sampah sahaja, bersih, tewi, tangan, tangan, baju, baju, atur, musang, tampil di tangkai na, di tang. Di tang, rasah kina, sosah kina, muah kina, di tang, hati ya selamatnya na, sosai, beri tewi, hidu kai, hidu masei, biasai, hidu lantigot. Kami, kalau di toh, ramai di tang. Mau inya na ngaji tang. Mau sampah sahaja, bersih, tewi. พี่นมนาเซฮิบาเตเตอดูว่าทางมิเอวางปาษาพูดเวสุตวารีสาวกจากคุสมิปินิพินติเวสุตินิพินติจากภน่นยินิพินติจากภูน่าพินิพินติยามีทางจากคุสมิงภาษาปัจจัยเวสติเวที่ตามสมิงว่าดูสมงว่าดูคุสมิงว่าตัสมิงพินิพินติโสตัสมิงพินิพินติโสตังยานิพินิพินติโสตัมภาษาเซพินิพินติยามีทางโสตัสมภาษาปัจจัยเวสติ นิพนธิการนสมิงปีนิพนธิการเทสุปีนิพนธิการนวิญาณ์นิพนธิการนสัมผัสเซปีนิพนินติยามีทางคนะสัมพัสปัญญาปิสติเวทีตังตุกังวัตุกังวะอะุกมุสังวะนสมิงปีนิพนธิกิวหายาปีนิพนธิการเตลุปีนิพนธิชิวหายาณีปีนิพนธิชิวาสัมผัสเปีนิพนธิยามีทางชิวามัมผัสปัญญาภิสติเวทีตังตุกังวัตุกังวะอะุกมุสกังวะนสเมิงปีนิพิเตล

ya nama pikina sati u sitang pramacaya nga yang nga parang ikat-iayati pesanak titi inamu capua katamana ambiku kuatohong sitang ambilandu ina suming capa nangwaya nga suming kunyamane tasa hiku sahasa akrutahaya asa ไม่มีทางเวทนาปะริยสังวัตยะลับเทิดถ่๊าเวทนายะเอวเมเวทนาหตุเอวเมเวทนามาโอสิติสมาจโกวิคเวเวทนาน้าตาตาสมาเวทนาปะริยสังวัตตีนัจะรับปฏิเวทนายะเอวเมเวทนาโหตุเอวเมเวทนาอาโหสิติสัญญาตาสัญญาใจดำวิเวตาผูวิสานิมีทางสัญญาปะริยวังบาตยะ พระเพทาจัสัญญายะเอวเมสัญญาโหตุยเมสัญญามาโหสิติสมะจักรโคพิทุวสัญญาอนัตตาตสมาสัญญาปารายะทรงวัตตินาสะรพติสัญญายะเอวเมสัญญาโหตุยเมสัญญามาโหสิติสังขาราณาตาตังขาราจารีทางพิทุยอัตตาะวิสังสุนัยทางสังขาราปารายะทรงวัตติยุงพระเพทาจัสังขาริสุยเมสังขาราโหตุยเมสังขารมาเหสุติยสมาจโคพิทุยสังขารา อนันตาตัสมาสังฆาราปารยาสังวตตินัจลปฏิสังขาเตสุยองเมสังฆาราหุตุเมสังฆารมาเฮสุนตีปิญญาณังนตาปิญญาณนัจจัยดังพิเวอตาพิเวสกนัยทางวิญญาณังอาปารยาสังวตติ สังวตยะละเพราจวิญญาเนเอวะเมวิญญาณโหตุเอวะเมวิญญาณังมาโหสิเตสมาจะโพธิกเววิญญาณานะตัสสะมวิญญาณังภะระยัสสังวตตินะจะละภะวิญญาเนเอวะเมวิญญาณโหตุเอวะเมวิญญาณังมาโหสิติลังติมัญจะตัพพีเวปุพังเนจังวานิจังวาเตนิจังมันเตยมนานิจังสังวตตัสสะภังมติยัสสะภังมันเตยมนานิจังสังภวิปริณามะธัมมะกะละหะวะสังสมุทะภะติตุง เฮรังมาม่าเอโซอามาสเมสโซเมตาดิโนเฮตังมันเตรังกินมันละสาพิภเวเวเดนนันจาวานิจาวาเตียนจาวันเตยมันนันจังทุกังวตังทุกองวตีทุกังมันเตยมันานิจังทุกองวิวรณินาไม่ทำมังกาลังทุกองสาวมันวัดตุเฮตังมาม่าเอโซอามาสเมสโซเมตาดิโนเฮตังมันเตรังกินมันละสาพิภเวสัญญานิจาวานิจาวาเตียนจาวันเตยมันนันจังทุกองวตังทุกองวตีทุกังมันเตยมันนันจัง สิ่งต่ามาไอโซฮมาสนิยอโซเมีตาดีน้อต่งมันเตียงกิมันจะหาดพิภเวสังการนิจาวานิจาวัตินิจามันเตียมบรนิจังผังวัต่างสังวัติดวงมันเตียมบรานิจังผังวิปริณาณมาทำมังกรังต่างสมรรถสิ่งห้ต่ามาไอโซฮมาสนิยอโซเมีตาดีน้อต่างมันเตียงกิมันจะขาดพิภเววิญการนิจาวานิจงวัตินิจามนเตียมบรรานิจังผังวัต่างผังวัติดวงมันเตียมบรนิจังผังวิปริณญาณมาทำมันกรังต่างสมรรถสิ่ง กดังมะม่ยโมาเมีเมตตีโน่ตังม <white mother. S 2> ันเตตมาติหาพิฆเวอย่างินจิุปิตานาคตจุันนสตวะปิาวาละตวะสุมาวะหินวาปนิตาวาันตุเลสตเกวะสัพพังรูปังเนตังมะมะเนสมนีนะเไม่วะตาเตียวไม่ต่างกัทสมบัติยะตยาาติเวชนะติตานาคตจุนนาสตวะพิจาวาวาสุมาวะหินาวาปนิตาวาตุเลสตเกวะสัพทะ เวทนาในตังมัในโซมามีนาในโซตาเตี่ยในตังยถาผู้กังสมัิปัญญาทะพข์ความยากาจิสัญญาติตานาคปัจปันนาสตาวาเจดาวาเวลาเจาวา sanya ni tang mama ni so mas mina so tati em ni tang kita tu tang sama dia ya tetap panggil dia si sakara di tanah kat pecpanan setawa tidak wawalan kawa semua wahina wapen dawa ya tu kawa sape sakara ni tang mama ni so mas mina so tati em ni tang kita tu tang sama dia ya tetap panggil dia si sakara di tanah kat pecpanan setawa tidak kawa semua นางวาเป็นนังวายันทุเดสันทิเกวาสัพังยานาังวะมะาในโสเมจมีนโสกตาเตมตังทาวกตังสมันตญญาติทําังยังเอวังปัสสังที่กเวสุตวารีสาวโครูปัสผงเป็นิเป็นติเวทนายตินินติญาญาติเนตินติชารสติเนตินาติญาณาสเมงติเนตินตตินจินทางวิราชติวิราคราววิมตติที่มาตสมิมาแตมีติญาณังโหติขี่าชาติ ku sitam kamma jatiyang la yang na barang ibataya titosanati tu ita mawaca at kawa atmana pancawakiya bipung kuwa to phasitang menan do ai masami sapana wayalang sameng kanyama ni pancawakiya nang bipung anugrahaya asawihitangi สุวิรติกปิลาวัตุสเมมหันมหาตาปิคุสงเขสังิปัญจมาเตหิสเตสัวารันเตหิทาหิโลจักรโลกะคาโตหิเดวตายุยเนนะสนิปติตาวันกนสังทันายาปิคุสงกัจจะอาตโคจตุนาสตาวะสกายกานาเดวนาเอต่้าโหสิอายังโวกวะสเกสุวิหารติกปิลาวัตุสเมมหันมหาตปิคุสังเขสังิปัญจมาเตหิปุสเตหิสวาันเตหิาหิจั โลกะธาตุวิเดวตาเยปุยนะสันปัจจังันติปวันตานัสนายาภิโุสังสันจะยานุนาแยมปีเยนะพภวะเตนุสัมภายยามาสกุปสังตมุตวาปภวโตสันติเกหเจกะพาฮาภาเซยามาติอะตโคตาเทวตาเซยยถาปีนามาปะระวาปุอิโสสัมมิสตาวาอาหารภาษาเลยะภาษาริตังวาอาหารสมิชียเอลเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตารหิตา พักวโตตุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาพักวัตังฉะทิวาเทวะเอกามังตังอัตสุเอกังตังทิตโขเอกาเทวตาพักวโตสันติเกย์มหาราอภัสสิมหาสมโยบาลวนาสุนีเทวกายาสมาคตาอาตัมห์อิมังดมมะสมยังทักขิตาเยวะอปะราสุสังขันติอาระโภอปาราเทวตาปะกวตโตสันติเกย์มหาราอภัสสิตัดตะพิกโว ธรรมมาทหังสุจิตังอัตตโนอุชุกมะกรังสุสารอติวานตานิฆะเทตวัยดริยานิรภันต <in> <cowboy> <w _> ิอันติตาติอัตะโคว่ปาราเทวตาปโกโตสันติเกงนะคะทางอภาสิเชตวะขีลังเชตวะปิฏังอินตะขีลังโอหันจักมีชาเตจารันติสุธาวิมาราจักขุมตาสุชันตาสุสุนาคติอัตตะโคอัปปาราเทวตาปโกโตอัมปิกเอง สีเยปุยนาปิภเวปัสสะสุโยกะธาตุสุเทวตาสันิปติกาโหติภะาะตังพัสนายะภิกขุสังขันจะเยปิเตภเวเอเสวงตะทัดีธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธะเตสัมปิปวันตานาเอตปรมายะวะเทวตาสันิปติตาเอเสวงเซท้าปีไมหังเอตาระหิเยปิเตภเวภวิสัมติอานาขาตธัรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธะเตสัมปิปวันตานาเอตปรมายะวะเทวตาสันิปติตาภวิสัมติ ข้าสุสัมอีตอวมันเตปิโคเตปิคูกว่าโตปัจจโสซุงบอกวาเอต่ก็วจะาสิโลกมนุกัสสามิยะถาภูมมาตัสสิตายสิตากินิข้ารังปะหิตตาสมัยตาปุสุสีหาวัสตีนาลมหังสาภิกขบุโอโอลาตมะนะสาสุตาเกิปัสสนมนาบิลาภิโยปัจจสเปย์ตวาวันิกาปิลาวะจเวตาตมาตวิสตาสาวกเกสสเนโรเจริวกายนกันตา เทวชนาทพิโวตสะอัตตปมมกรุจุตวพุทธศะฐานังเตสัมปะติลพญานาโุสารนัสสนงอเปเกตตะมะทักุงสหัสังอาคัศการิงสตังเอเกสหัสานอมนุสนาพัดทักสงอเปเกนตะมะทุงที่สามขับพาขะบเหวุลาอุบุณจัส네ังปิญญาเยาระว่าจุตวานัชตุมาตโตมาตย าสาวกเกศาเสนรเตเทวกายะพิกัรตาเตวิชาธาพิโตเยวหังกิตายิสานิพิลาหิอนุปุกนัสสะสหัสสาวะยักษขังมาปาปีลาวัวาอิทิมตชุติมวรุตโสสุรมมนาพิกรมพิภูนาสมิตวนนางสหัสสาเหมาวัตาขานาตตวันิโนิทธิมตชุติมันวรรตุโสสมมนาพิกพิูนาสมติวนงสว ชุมันโตนะมัตสสิงหมทัามนาพิฆมุนพิภนางสัมฤทิ์ว่านางเตนโสาสสะสกขันธะัันนี้ดยมันโตชุดมันโตนะมันสสิงหมทัมนาพิฆมุนที่รนางสัมิว่านาเวสามีตาปจัสตายขานานัตัวนี้โดยที่มันโตชุดมันโตนะมันตสดสิงหมทัามนาพิฆมุนพิูนางสัมิเป็นว่านมิโรราชริโกเวตุลาสันเวสนางบิโยน ตตสหัสสังย์่ขานางปะลิตรุปปารสติกบิโรราชค่ฮิโกโซปัสสมนติมังนางตูดิมันจัดที่สังราชาัตระโทภาษาสตรีการกันังอาทิปติมหาราชยศิโสตพิกัสาพวงได้นามาหันตาลายจิตนโตชุติมันโตนาวันตสสินโนมทั้มนานพิกรมุนวิหูนางสิมิงวนางทัพที่นังจัดที่สังราชาวิโุนโสปาไปสาวติุูมันานังอาทิปติมหาราชยสิโสตบิกัสาพวงได้นามาหันตรลา ทีมุนตัวชติมันโดน้ำโดสัตสินมรมานาปิกามุลทุกข์นะสมิเตงวังปัจฉินบรจาริสังราชวิลุปักโผล่ภาษาตินาคาณาธิปฏิมหาราชวิสัตสิโสปตาปิกัสสะโอโวอินทนานามหันตะไรที่มุนตัวชติมันโดน้ำโดสัตสินโรมนาปิกามุลทุกข์นะสมิเตงวังปัจฉินจาริสังราชวิุปัโล่ภาษาสตินาคาณาธิปฏิมหาราชวิสัตสิโสปตาปิกัสสะโอโวอินทนานามหันตะไรที่มุนตัวชติมันโดน โตศรีนโมรมานามพิกรมุนพิโมนาสุติวงศนันภูริมาที่สังตถากรโถหะทิในนะวิรห์โกปชิมในนะวิรูหกโคภูเวโรตรที่สังตารโรเตมหาราชาสมันตาจักรวาทิสาลภารมานาอัคคังสุวะในคาดิลาวะทเวเจสังมายาวิโรธาสาอภูวจนิกาสัพทามายาคือเป็นทิเวเป็นทุวิภูจกวิภูโตสะหะตันโนมากรามาเสธโทจักกินุคันทุนิคันทุจักนาโทอมัโยจัก เทวสุโตจมาตาลีจักเสโนจากคันทับโพนารราชาชนสัพโพภาคูบันจัตศิโฐเจวะปิะภูสุวิยะวัชสาเอเตจันเยจาราชาโนคันทับภาสหราชุกิโมทามนาอภิกามงวิภูนางจัมิเตงว่านางอาทาคูนาภา ปายาคาสหายาติภิยามุกนาตะตะรัขาจาอาภูนาคายาสสิโนเอราวันมหานาค,คาตกะคะสัมพิเณนางเยนาคาราเสสหาสหาหลันติพิพาทิชาปะคิวิสุทธาจักภูเวหังกสสาเทวะมัสสัตตา,จ,าจิตตาสุปานาอิปุิเตสะนามังอภยันตทานาภะราชานะมาสิสุปัญโต เขมามะกาสิพุทโสันหาหิวาจาหิปวะหะยันตานาคาสุปนาสารณะมักตังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอะสุราสิตาทาตโรวาสวาเตเตตุนโกและสสิโนมะมะตังชามหาอิสมะอสุลาธานะเวขาสาเวปะจิตติสุจิตจะปะหาราโทมพระโมจีสหัสปัญจะพระวิปทานามสัพเพเวโรจะนามะกา อันใน,นตว,วาทักยิงเสนนางาราหุกคทับปากทองมุงสามเจราดนิพันต์ดำเตวิสุนัสัมมิจิงวะนังอาโปจัตเทวาปัทภวิจัตเตโชวายกตถาคามุงวรุณาวรุณาเทวามุงโสมจัตยะสัสสะสะหเมตตาการุณา,ายายิจาราคูเทวายัสสิโนคาเสดะทัสสากายสนาสเพนนัตะวนันนิโนยิมันโตชุิมันโตนะอโตุสสิโนมัตมะนาวิกาโมงวิถูนางสัมมิจิงวะนางเวนทูจัตเทว,วา สหีจะอักษรมาจะทุเรยะมาจันทสุปนิสาเทวจันทมังคุปุรักติตาสุริยสุป,ปนิสาเทวสุริยะมังคุปุรักติตาณัตตานิปุรักพัทธคิตาวาอาคุมันเทว,วาลาหักกาพะสุนังวาสาว,วททสัตโธโสปาคัปุรินทโทรนัสเศษเัษธา,ากายาสเพนานักวันนิโนอิทีมันโตทุติมันโตนะอุนโตอิสัสินมวรมนภาพิโกมุ ขุนนางสัมมิงนางอาถาคร,ร,รูสาภเรวาชะละมคิสิขาอวัลิธา迦าจโรชาจะอุมาอุปะนิพาสีโนโวะวุนาสหธรรม,มาจักขาจุตาจักอาเอชคาสุริยะลุศิราอาคูอาคูาคาคาวะตวนเนิสีโนถ้าเสร็จเอทัศน,นากายาสเปนนาโตวันิโหน่ที่มาตรวเต็มเมือนโดนน้ำตัวส่ว,าาวันมาด้มมุุนนางสัมมิเตินงนาง สมานามาหาสมานามนุษย์สามนุษย์สุกตมากิตาปทูสิกาอากูอุโมนตูศิกาอาถาคูหะรโยเทวายจัตโลหิตะวาสิโนปาราคามหาปาราคาอากูเทวายยัสสิโนทัเสตุทัสกายะสเปนนาตโตวะนิโนยทิมโตชติมันโตวะนาวันโตยัสสิโนมมทัมนากิกามุนุชุูังสมาติวนาสุตกะกัลุหาอรุณาอาคูเวจ้าสะสหะโวทายะไกนะปะมุปะอากูเทวาวิจักนา ตถามตาหารักชานิสควาจักยสัตสิโนแดนนยังอาคาตุชนโยทิสาอภิวัสติพระเศตทัสุภากายาสเพนันตตวานิยนที่มันโตชุติมันโตน้ำมันโตศรีนมรามนาพิการมุญญผลนังสนิเป็นังเพ็ญกาดุสตายามาตถากาจักยสัตสิโนสัมปิตากลามาเสกาโชตินามาจักราสวานิมาทิโนอาคุอาดาคุบารันนิมิตาทัศเจเตทัสรภากายา ชาติปีนันต์นแต่วันนี้โน้ตที่มันโตชุดนต้มันโตนะมันโตสสิโนงมามนาที่กำบุกคือนางสันตุมวนาสัตเทเตเทวมิกายาสุปินันต์ตวันนี้โนนามันวาเยนะอคันชูเยจันเยสัพพิสาสหะปะูทธะชาติมัคคีลังโอคัปปินะมัคนาสวังทักเขโมคะกะรังนาคังจันทังวะอะสิตาติตาสุปรมาปรมาโตจักปุตาอิติมโตตระหักอนนังตุมาโรติโสจักโอปะค้าสัมิตงวะนังสหัสัพพมะโลกานัง มหาการมมาพิพ mm. <ragt> in ิทัติปนุปิมภเวสมาไตรยเสศิโสอาศัยกัลยาสุภูปเจกะวะสักวัติโนเตสัญญาจะมัชโตอาคาหาริโตปะริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสิงเพเกเวสปรมเกมารัสเซนาทิกาเมัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถะกันหัสถะกันทะถะลาเกนากันชาหะตุโว สมันตาปะริวารีทะมาโวโมจิทะโคจินางอิติทัตตะมหาเสโนกันหะเสนาอเปสยิปานินาตะละมาหันจักสะดองกตะวานะเพระวังยะถาปาวุสสะโมโมโภทะานัยโตสะวิชุโภตภาโสปัจจุภาวติสังดุโธอสังวังยะเสกันจัสัพพังอภิญญาโวว,วัติตะวานะจักภมาตะโตะานาตะติยสาสาสะ สกขาสาววเคยสา,สเ,ยาเสรเตอาลัสเซม,มาอธิแกมปาเตชอนค่ะพะ่ตัวเมเจอรจ้าาตักมากรุสตวพุทธศาสนางวีตะลาเฮหิปกักรามุงเนสังโลม,มันติอุชยงจดเป,ปวเิชุตสังฆะี่ัเางตสาวกเจเุตาติคิดถัดไปบทที่15ถึงบทที่20